วันนี้จะทดลองเป็นเบเบ้1วันนะคะ เพราะจูนอยากรู้ว่าทำไมเบเบ้ถึงหุ่นดี และร่อง 11 นั้นชัดแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่เลยเขามาเป็นคู่นะคะ ตื่นเต้นจังเลยอยากรู้ว่าเล่นกันยังไง มาเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เอาล้อออกมาเป็นฟังก์ชัน roller นะคะ เจ๋งมากๆเลยทุกคนสามารถยืดตัวได้สุดเล่นง่ายมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้ลองเล่นกันนะดูดิเล่นง่ายมาก แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือการพับล้อเป็น handle นะคะ ใครที่ชอบ plank และแบบว่าเจ็บข้อมืออ่ะเขาช่วย support ได้ดีมากเล่นคู่กับ slide pad ก็ได้ โดนหน้าท้องต้นขาเต็มๆ
E a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum.
ขากลับบอกได้เลยว่าก็ร้าวอยู่นะคะ ทุกคนรู้สึกตึงขากันหน้าท้องสุดๆ ใครมือใหม่ อยากปั้นหน้าท้องก็คือแนะนำตัวนี้เลย วงการเบเบ้เข้าแล้วออกยากนะ มาเข้าวงการด้วยกันค่ะ พิกัดตะกร้าเหลืองเลย สู้ๆ